ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีกรีดกาบใบนะ กรีดกาบใบของต้นมะพร้าวบอนไซนะต้นนี้อายุประมาณ2 ปีแล้วนะ2 ปีเกือบ3 ปีแล้วครับเนี่ย ต้นจะอยู่ประมาณนี้ฟอร์มประมาณนี้นะ เนี่ยดูกะลาสวย เห็นไหม กะลาสวยงามนะ ใบดกนะเขียว เนี่ยใบสีเขียว เนี่ยลำต้นเขียว เนี่ยวันนี้ผมจะมากรีดกาใบให้พวกเราได้ดูกันนะ กรีดให้พวกเราดูบ่อยๆพวกเราจะได้จำได้จะได้ทำเป็นจะได้คล่องนะ ก็ ดูกันไปก่อนนะครับว่าวิธีการกรีดกาบใบนี่เราทำกันยังไงครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะไอ้เครื่องมือที่ใช้ในการกรีดก็มีคัตเตอร์เนี่ยนะ คม เปียดเลยนะคัตเตอร์ ต้องใช้ใบของแท้ นะใบตรงของแท้ ถ้าไม่ใช่ของแท้มันจะไม่คมนะ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เนี่ยนะเรามาสังเกตดูตรงนี้ เนี่ย กาบใบนะเนี่ยกาบใบขึ้นสูงเลยนะเนี่ยอยู่ตรงบนนี้เลย ต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ยกาบใบสูงขึ้นมาขนาดนี้ไม่ได้นะ ต้นจะทำให้ต้นมันโต มันจะไม่ได้แบบฟอร์มของมะพร้าวบอนไซ เวลาเรากรีดเสร็จเนี่ยเราก็พยายามดัดใบมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ครับทีนี้เราก็มาเก็บงานมาหน่อย
เราจะเจอกับทีมชาติเยอรมนีนะครับก็ติดตามกันได้ที่ช่องทางของช่อง 7 HD แล้วก็ในส่วนของทางบัคคาบูด้วยนะครับในเว็บไซต์ของเรา ทุกวันนะครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับแต่ว่าเรื่องราวข่าวสารของเราวันนี้ครับยังคงมีติดตามกันในสปอร์ต
อันไหนไม่สวยเราก็เก็บงานได้นะเนี่ย มองเห็นกันไหมฮะเนี่ย ไม่สวยเราเก็บงานได้ เนี่ย เราดัดใบมันลงมานิดนึงนะ ดัดใบมันลงมานิดนึง นะ ตรงนี้ก็ดัดใบมันลงมา เนี่ย นี่ก็ดัดลงมา ดัดได้เลยนะฮะ นะ <coughs> โทษทีครับ มองเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มองเห็นไหม แล้วก็กรีดเพิ่มมาหน่อย ตรงไหนไม่สวยเราเก็บมาหน่อย ออกเลยนะ เนี่ยนะเอาออกเลยนะเนี่ย อย่างนี้ครับ เฉือนทิ้งเลย อันนี้ ฝั่งนี้ก็กรีดเหมือนกันนะเนี่ย มันเกะกะเราก็ดัดทิ้งหน่อย ไม่สวยเราก็เก็บได้ มันสโลปลงมานะ แล้วก็ดัด เนี่ยดัดนิดนึง นะ เลย ขีดเลยนะ ขีดออกเลยนะ กรีดออกเลยเนี่ย มันจะดูสะอาดนะเห็นไหม เสร็จแล้วเรากรีดเสร็จเราก็ดัดมันหน่อย ดัดมันหน่อยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยไอ้ส่วนด้านบนนี้ให้พวกเราได้ดูชัดๆนะเนี่ย เห็นไหม นี่เราก็กรีดออก มองเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหม มองไม่เห็นเลยเนี่ย เรากรีดออกเลยนะ โอ้ ออกเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้กรีดออกเลย ด้านนี้มองเห็นมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้ เนี่ยเราเก็บมาหน่อย กรีดออกเลย เนี่ยกรีดออกเลย ตรงนี้ไม่ค่อยสวยก็แต่งมาหน่อย แต่งมันสวยๆหน่อย เนี่ยสวยงาม เสร็จแล้วเราก็ดัดมันหน่อยนะฮะ เนี่ยดัดมันนิดนึง เห็นไหมเป็นไง เป็นไงครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จะสวยประมาณนี้ อันนี้คือมะพร้าวบอนไซของแท้ ของแท้จะเป็นอย่างนี้แหละ ตัดลงมานิดนึง ของแท้ ของบอนไซของแท้ นะ ก็จะประมาณนี้
ครับของแท้ครับเราเดี๋ยวเติมเดี๋ยวรีบผ่านไปครับ
นี่นะก็จะประมาณนี้ ครับแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้รดน้ำอย่างเดียวก็อีกประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสัก2 เดือนนะ2 เดือนแล้วก็มากรีดอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันจะได้แบบ ฟอร์มที่สวยงามนะฮะของมะพร้าวบอนไซ เนี่ยเอามาให้พวกเราได้ดูกันนะ ว่างๆก็หัดทำได้
ส่งมอบความสุขกันต่อกับบทเพลงของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ สาวนางสักแมว
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะจะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกัน แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับ คนที่ทำด้วยนะฮะก็จะได้ทำให้พวกเราได้ดูกันบ่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ